สวัสดีครับ ผมตุ้น กระทุ่มล้มนะครับ
ผมโด่ง อ้อมน้อยครับ
ผมฟันกระทุ่มแบนนะฮะ
มาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับรายการส่องพระแท้กับ DTF วันนี้มีหลวงพ่อรุ่งเนื้อเงิน ปี 2538 พิมพ์จิ๋วนะฮะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ส่วนรายละเอียดจะเป็นไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมมันในคลิปนะครับ เดี๋ยวให้พี่โด่งเป็นผู้บรรยายนะครับ ไปครับ
วันนี้นะครับ มีหลวงพ่อรุ่งปี 2538 พัดยศเนื้อเงินพิมพ์จิ๋ว บล็อกรากไม้นิยมนะครับ วันนี้มีไม้ชมทั้งหมด 3 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจุดต่างๆ เบื้องต้นกันเลยครับ นะครับ หยิบเหรียญขึ้นมาครับ เหรียญจะเล็กมากนะครับ สิ่งแรกครับ คุณจะต้องจดจำใบหน้าของหลวงพ่อให้แม่นๆครับ นะครับ จุดแรกครับที่ผมจะบอกครับ บริเวณศีรษะของหลวงพ่อ ตรงนี้นะครับ จะมีจุดเล็กๆคมๆนะครับ จะมีจุดเล็กๆคมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งให้ชมนะฮะ จุดที่2ครับ บริเวณหูขวาของหลวงพ่อนะครับ จะมีจุดเล็กๆคมๆอยู่นะครับ จะมีจุดเล็กๆคมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามีภาพนิ่งให้ชมนะครับ จุดต่อไปครับ บริเวณ ตัวงองูนี่นะครับ จะมีก้อนอยู่บนหัวงองูนะครับ จะมีก้อนคมๆอยู่บนหัวงองูนะครับ จะมีก้อนคมๆอยู่บนหัวงองูนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งให้ชมครับ ต่อไปพลิกหลังเหรียญนะครับ ต่อไปพลิกหลังเหรียญนะครับ นี่นะครับ จุดแรกเลยนะครับ คุณสังเกตครับ ยันตรงนี้นะครับ ยันตรงนี้นะครับ จะต้องไม่เป็นหลุมนะครับ จะต้องไม่เป็นหลุมนะครับ ถ้าเป็นหลุมนะครับ แสดงว่าเหรียญนั้นเก๊ทันทีนะครับ แสดงว่าเหรียญนั้นเก๊ทันทีนะครับ ต่อไปครับ คุณดูรายละเอียดนะครับ รายละเอียดความคมชัดนะครับ ความคมชัดอักขระยันต์นะครับ พื้นเหรียญนะครับ เส้นขีดลากไม้นี่จะต้องคมนะครับ เส้นขีดลากไม้นี่จะต้องคมนะครับ ต่อไปคุณสังเกตดูครับ ช่วงบนหูเนี่ยครับบนหูเหรียญเนี่ยนะครับ จะมีเหมือนรอยจิกนะครับโค้งอยู่นะครับจะมีเหมือนรอยจิกโค้งอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งให้ชมนะฮะ จะมีเหมือนรอยจิกโค้งคมๆอยู่นะครับ จุดต่อไปนะครับคุณดูครับ ใต้เลข2นะครับ ใต้เลข2ไทยนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะมีเส้นรางนะครับจะมีเส้นรางคู่นะครับเห็นไหมฮะ ฝั่งนี้จะมีเส้นรางคู่นะครับฝั่งนี้นะฮะฝั่งซ้ายน่าจะมีเส้นรางคู่นะครับฝั่งขวาจะเป็นเส้นเดี่ยวนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเส้นเดี่ยวนะครับมาบรรจบกันนะครับ มาบรรจบกันแค่นั้นนะครับมาบรรจบกันแค่นั้นนะครับเดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งชัดๆให้ชมนะฮะ ถ้า มีเส้นขีดลากลงมานะครับลากเฉียงลงมาทางขวามือเรานะครับถ้ามีเส้นขีดลากเฉียงลงมาทางขวามือเรานะครับ แสดงว่าเป็นเหรียญเก๊นะครับเหรียญนั้นนะครับแสดงว่าเป็นเหรียญเก๊นะครับ เหรียญจะต้องบรรจบกันแค่ตรงนี้นะครับจะต้องบรรจบกันแค่ตรงนี้นะครับ และจุดต่อไปครับ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญจริงๆนะฮะ คุณดูครับช่วงหยัก ฝั่งขวานะครับหยักฝั่งขวานี่นะครับ นี่นะฮะไล่ลงมาครับ หยักช่วงนี้นะครับจะคมมากครับจะคมมากครับจะไม่ปิ้นนะฮะ จะไม่ปิ้นเลยนะครับ นี่ครับฝั่งซ้ายด้วยครับ หยักจะต้องคมนะฮะเห็นไหมฮะ หยักทั้งสองฝั่งนะครับจะต้องคมเป็นรอยหยักเลยเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นรอยปิ้นนะครับปิ้นเมื่อไหร่นะครับเนื้อเงินนะครับถ้าเป็นรอยปิ้นเมื่อไหร่นะครับเป็นพระเก๊ทันทีนะฮะเป็นพระเก๊ทันทีนะครับ หยักจะต้องคมนะครับ เห็นไหมครับที่ผมบอกนะครับทั้ง3เหรียญนี้นะครับเห็นไหมฮะช่วงหยักนะครับจะต้องคมจริงๆ ดูเหรียญที่2นะครับหยักจะต้องคมจริงๆนะครับ หยักจะต้องคมจริงๆนะครับมันจะไม่ปิ้นนะครับมันจะไม่ปิ้นนะครับ หยักจะต้องคมนะครับนี่ครับ หยักจะต้องคมนะครับมันจะไม่ปิ้นนะฮะถ้าปิ้นนี่เก๊เลยนะครับถ้าปิ้นนี่เก๊เลยนะครับ สมมุติถ้าเราเจอแบบนี้ มองแค่ด้านหลังแบบนี้ โอกาสแท้เนี่ยอย่างน้อยต้องมีนะครับ 80% แล้วครับอย่างน้อยต้องมี 80% แล้วครับ ถ้าหยักคมๆแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะทั้ง3เหรียญนี้นะครับ ต่อไปผมจะเทียบขอบตัดให้ดูนะครับ เรามาดูขอบตัดแท้กันครับ ทั้ง3เหรียญนะครับ เห็นไหมครับ รอยตัด แท้นะครับขอบตัดแท้ เส้นขีดล่องตัดหรืออะไรจะต้องตรงกันนะครับจะต้องตรงกันนะครับเห็นไหมฮะ อะไรจะต้องตรงกันนะครับจะต้องตรงกันนะครับเห็นไหมฮะ ดูตั้งแต่ขีดหูลงมาครับ นะฮะ ไล่ลงมาครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ เดี๋ยวมีภาพนิ่งให้ชมขอบตัดชัดๆอีกทีนึงนะครับนี่เราเทียบ3เหรียญนะครับ จุดสำคัญก็คือขอบตัดครับ จุดสำคัญก็คือขอบตัดนะฮะ เห็นไหมครับ คุณดูชัดๆครับ เส้นรอยตัดจะต้องตรงกัน นะครับเส้นรอยตัดจะต้องตรงกันนะครับ นี่ฮะ ดูช่วงหูก็รู้แล้วครับขีดนี้ครับ และถ้าขอบตัดเป็นลักษณะนี้นะครับ ขอบตัดเป็นลักษณะนี้นะครับสรุปได้เลยนะครับว่าเป็นพระแท้ 100% นะครับ สรุปได้ว่าเป็นพระแท้ 100% นะครับสามารถซื้อขายจ่ายเงินได้ทันทีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปที่ได้รับชมภายในวันนี้ หากคุณคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งพวกเราด้วยนะครับ
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ
วันนี้ไปก่อนครับ พบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ